สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการปลูกผักแพวโดยไม่ต้องใช้ดินนะครับ เราจะใช้นี่ครับขวดน้ำทั่วไป แต่ที่ผมจะใช้คือขวดน้ำเกลือครับที่ที่ใช้เสร็จแล้วมันจะมี ขวดใหญ่นิดหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราจะ ใช้เครื่องมือนะครับในการเจาะเจาะฝานี่ครับเพื่อให้เพื่อให้เป็นรูนะครับเจาะฝานี่ให้เป็นรูเพื่อที่จะเอา ต้นผักแพวสอดเข้าไปนะครับ นี่ครับเครื่องมือก็จะใช้ บักกรีนะครับเครื่องมือบักกรีที่เสียบไฟแล้วก็ร้อนๆแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แต่ว่าท่านไหนไม่มีก็อาจจะต้องแอพพลายใช้เหล็กหรือว่า อะไรที่ไป ลนไฟร้อนๆนะครับ ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าหรือท่านจะใช้สำลี สำลีมา อุดก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้นี่นะครับไอ้เครื่องบักกีนะครับจะไป โดยการจะเจาะรูนะครับทีละรู ครับ เดี๋ยวผมเจาะไว้บ้างแล้วนะครับ ให้เป็นรูแบบนี้นะครับ พอๆกับต้นผักแพว หลายท่านเขาไม่รู้ว่าต้นผักแพวเป็นยังไงนะครับนี่ครับคือต้นผักแพว ต้นผักแพวที่กินใบกินกับลาบกินอะไรทั่วไปนะครับ พอเจาะรูเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตัด ครับจะใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ นี่ครับ ตัดออกมาแล้วก็จะอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมาวางบนลงในนี้นะครับ จะเติมน้ำเหมือนกันเราจะเริ่มการปลูกกันเลยนะครับ น้ำเราเตรียมมาแล้วครับ ใส่น้ำทั่วไปครับน้ำประปาน้ำบาดาลนะครับ พอพอ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ เยอะไปหน่อย เอาแค่เอาแค่เอาแค่รูนะครับ นี่เราจะไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ